สวัสดีมิตรรักแฟนเกมนะครับ เห็นข้างหลังพี่ปะ <laughs> ไม่ได้มาตีอะไรแค่บอกเฉยๆว่ามันคือไททันนะครับ คือตอนนี้นะครับพี่ก็จะลองมาทดสอบไอ้ตัวนี้ดูนะครับผมคุณชาลีเทเรียมเนี่ยก็บังเอิญว่าพี่ได้ชิปเขามานะครับ จาก dungeon นู้นนะเนาะ พี่ลืมปรับภาพอีกแล้วอ่ะปรับ โอเค ได้ชิปเขามานะครับ แต่คิดอยู่ว่าจะจับเขาดีไม่ดีนะครับ แต่ว่าความจริงแล้วเขามีเรื่องน่าสนใจอยู่นะครับ คือเขาใส่หมวกได้เห็นปะใส่หมวกได้นะครับ แล้วใส่อานได้แล้วก็นี่ดู ตึ้มเห็นไหมเขาเสกของได้นะครับ เขามีความสามารถในการเสกแบบว่า เสกหินนะแล้วขว้างออกไปนะครับทำลายศัตรูนะ พี่ก็เลยคิดว่าเขาน่าจะโหดพอตัวแหละ ถึงว่าการโจมตีแต่ละครั้งของเขานะครับ แบบว่ามันไม่สูงมากก็จริงแต่ เขามีพลังป้องกันที่สูงมากนะครับ จากการใส่อานใส่สร้อยทองได้นะครับ แล้วก็ใส่หมวกได้ด้วยนะ ก็เป็นคล้ายๆแมมมอสนะครับ เท่าที่พี่นึกได้อะมันจะมีอยู่3ตัวนะครับในเกม ARK ก็คือแมมมอสนะครับคุณจิงโจ้แล้วก็คุณชาลีเทเรียมแหละ ถ้ามีตัวอื่นอีกที่น้องนึกได้นะครับ ช่วยเม้นบอกพี่ด้วยนะ แต่พี่เห็นนะครับก็เห็นมี3จักรพรรดินี่แหละที่สามารถเพิ่ม armor ได้อย่างสูงสุดเท่าที่มีในเกมนะครับ เอาลองดูนะครับเนี่ยเสกเนี่ย ตึ้มนะครับผมหินไม่มีมันหมดไปไงสะท้อนกลับด้วยหิน วางไปเนี่ยมันเท่ดีน้องพี่ชอบมากเลย skill นี้นะฮะ เนี่ย แต่ว่ามันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะ แล้วก็ค่อนข้างกิน stamina มากๆเลยนะครับก็เลยคิดว่าจะจับดีไม่ดีเนาะ จระเข้ข้างหน้านะฮะ ถ้าอยู่ฝั่งนี้นะครับว่างไปเนี่ย ถึงไหม อ่ะเกือบถึงนะแต่ไม่โดนนะเอาใหม่ ตึ้มเข้าไป ตึ้มเข้าไป ตัวนี้นะครับเป็นเลเวล45เองนะพี่จับมาเนื่องจากมาทำ quest รายวันไง อะไรละพี่เต่าพี่เต่าอะไรครับอะไรครับ วิ่งฮะวิ่งหนีฮะนี่เราวิ่งหนีมาตั้งหลักครับผมแล้วก็ กว้างไปเป็นไงเป็นไงเป็นไง มา กว้างไปโอ้ยเจ็บไหมหน้าเจ็บไหมหน้า หินก้อนมันเริ่มเลย มา ลองดูครับ เป็นไงเรียบร้อยไปซิ โอเคพี่ลองมาทดสอบ skill ดูเฉยๆนะครับแล้วคิดว่าเขามีจุดเด่นอะไรบ้างที่ควรจะจับไม่จับนะ เดี๋ยวเราไปจับตัวแสงกันดีกว่านะกับลุงขี้เมาคนนี้นะครับตัวนี้เลเวล45เองทำอะไรไม่ได้มากหรอก เดี๋ยวลองไปจับตัวแสงดูนะครับแล้วก็อาจจะไปถึงกับตีอะไรดีอะอัลฟาเล็กหรือว่ากีก้าอยู่ที่ว่าจะตีตัวอะไรเนาะชั่วโมงนี้จะมาตีพาราซอตี raptor มันก็ไม่ใช่แล้วล่ะ มันโหดแต่ชินแล้วนะ <laughs> ขี้โม้ที่ผาย โอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันที่บ้านพี่เดี๋ยวไปจับตัวแสงกันโอเค เอาละครับก่อนที่เราจะไปจับเขานะครับเราต้องมารู้จักกับสิ่งนี้ก่อนนะครับสิ่งที่เรียกว่าเบียร์จ้า <laughs> มันเขียนว่าเบียร์จ้าใช่ไหมล่ะตัวนี้นะครับผมเบียร์จานะฮะขั้นตอนการทำเบียร์จานะครับก็คือเราต้องมีตัวนี้นะครับชื่อว่า beer barrel นี่แหละก็สามารถ craft ได้ที่เลเวล36นะครับ ใช่ไหมเดี๋ยวดูก่อน ตัวนี้นะครับผมก็สามารถเรียนรู้ engram ได้ที่เลเวล36นะครับที่เห็นพี่ยังไม่ได้เรียนเนี่ยนะครับก็เพราะว่าพี่กินยารีเลเวลเนาะพี่ก็เลยแบบว่า engram ทั้งหมดนะครับก็เลยรีใหม่หมดนะครับพี่ก็เรียนเฉพาะสิ่งที่มันจำเป็นนะแล้วก็เมื่อเราได้ beer barrel ตัวนี้มาวางแล้วนะครับเราก็ต่อเป็นก๊อกน้ำแบบนี้ก็ได้นะครับต่อเป็นวาล์วแบบนี้นะครับผม water valve แบบนี้มันจะช่วยกระจายน้ำนะครับทำให้เราไม่ต้องใส่น้ำเข้าไปในถังนะฮะวางถัง beer barrel ตัวนี้นะครับผมให้มันไม่ไกลจากตัววาล์วตัวนี้นะฮะไม่เกินประมาณ4กระดานนะครับผมมันก็สามารถจะรับน้ำจากตัววาล์วเมื่อกี้ได้เลยเนาะแล้วเราก็ใส่นะครับใส่เป็นเบอร์รี่นะครับจำนวน50แล้วก็ thatch 40นะครับ จากนั้นก็รอนะครับ1ชั่วโมงก็สามารถทำเป็นเบียร์ liquid แบบนี้นะครับให้เรา1หน่วยอ่ะ1หน่วยไม่รู้ว่าจะเรียกเป็นอะไรนะเป็น1หน่วยละกันจากนั้นเราก็ใส่เป็นตัวนี้นะครับผมเนี่ยตัวนี้เข้าไปนะฮะนี่เราก็จะได้เป็นเบียร์จ้านะครับผม1ขวดมาแบบนี้นะฮะนี่พี่ก็มีมาทั้งหมดนี่นะครับประมาณ5ขวดนะ อ่ะเข้าใจอยู่เนาะว่าครับยังไงนะฮะน่าจะไม่ใช่เรื่องยากกันเนาะ ต่อไปนะครับเราไปจับเขากันเลยวิธีการจับนะครับก็จะเป็นการจับแบบ
Okay.
passive นะครับก็คือการย่องไปข้างหลังโดยที่เขาไม่รู้ตัวนะครับไปป้อนสิ่งที่เขาชอบนะครับสำหรับตัวนี้ก็จะเป็นเบียร์นะฮะเบียร์จ้า มา คุณชาลีเทเรียมตัวนี้นะครับผมพี่ได้มาในเลเวล450นะครับ ราคาค่าชุบชีวิตอยู่ที่14 amber นะครับถูกมากๆเลยนะ14 amber เองอ่ะ ว้าไปนั้นเราก็ขี่แมงมุมนะครับถ้าเราไม่มีแมงมุมนะครับเราก็ใช้วิธีการที่เราเอ้ยขึ้นดิไปเกือบไม่ทัน เราใช้วิธีการแบบไปย่องไปข้างหลังก็ได้นะครับแต่พี่มีแมงมุมเนาะแบบนี้มันก็จะง่ายขึ้นไปอีกนะฮะอ่ะใส่ยาคูณ10ไปเลยปุ๊บเข้าไปแล้วก็เบียร์ปุ๊บ กินเหยือกเดียวเองเหรอโอ้ยง่ายเกิน ง่ายเหมือนจับในคอมเลยเนาะ พี่ดูในคอมนี่จับสัตว์ง่ายนะครับพี่รู้สึกว่าใน mobile อ่ะเล่นยากกว่าเยอะเลยนะเกม ARK นะครับ แต่ก็ดีแล้วล่ะแบบนี้นะครับมันท้าทายดีนะ อ่ะหยุดสิลูก ตัวนี้นะครับความสามารถพิเศษของเขานะครับก็มีหลายอย่างเลยนะครับตั้งแต่นี้ความน่ารักตะมุตะมินะฮะก็คือการสั่งให้เขานั่งได้นะครับนี่เป็นไงนั่งเฝ้าหน้าบ้านนะครับแล้วก็ในโหมดออนไลน์นะครับที่พี่ไปอ่านมานะครับบอกว่าสามารถตั้งค่าเป็นโหมดป้อมปืนได้นะครับแล้วบอกตามตรงว่าพี่ไม่รู้ว่ามันตั้งยังไงนะจากการที่เราแตะรูปหัวกะโหลกนะครับมันก็ไม่ได้มีอะไรฟังก์ชันอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาเนาะนอกจากที่มันมีแต่เดิมเหมือนตัวอื่นอยู่แล้วนะครับก็เลยว่าสงสัยว่าอ่ะแล้วมันตั้งยังไงเนาะใครรู้นะครับยังไงก็เม้นบอกเพื่อนๆด้วยละกันอ่ะแตะอีกทีหนึ่งเป็นการยืน ยืนลูกยืนยืนอึ๊บ ยืนขึ้นมาฮะ โอเคได้มาที่เลเวล674นะครับเป็นคุณผู้หญิงนะครับผมเป็นสาวๆนะมาดู stat หน่อยครับ เลือดนะครับอยู่ที่ 12,300 นะครับ damage ได้มาที่ 710% นะครับก็ถือว่าเยอะกว่าตัวเลเวล45ที่พี่จับมาเพราะทำ quest รายวันแล้วกันนะ อันนี้นะครับน้องเห็นไหมว่ามันมีช่องสามารถใส่ เครื่องป้องกันนะครับได้ตั้งหลายช่องเลยนะตั้งแต่อันแรกนะครับจะเป็นหมวกนะใส่หมวกไปเลยนี่เฉพาะหมวกนะครับก็ใส่หมวกที่เราใส่นี่แหละก็ armor 1,300นะเนาะหมวกของเจ๊จ๋านะครับแล้วก็สร้อยทองเอาสร้อยทองอยู่ไหนวะเนี่ย สร้อยทองอยู่กับคุณกิฟฟินแน่เลย ยังไม่ได้เอามาเนาะ พี่จะบอกว่าคุณกิฟฟินนะครับหลังจากที่เราจับแล้วอะถ้าเราไม่ได้ใส่มงกุฎนะครับเราก็ไม่สามารถใช้งานเขาได้นะเนี่ยเห็นไหม จะให้ดูนะครับ มันขึ้นว่า don't not respect you นะครับ นั่นก็เพราะว่าเมื่อเรากดขี่แบบนี้เนี่ย เราจะบินอะไรไม่ได้เลยนะครับ เลยต้องใส่มงกุฎตลอดเวลาที่เราใช้งานเขาด้วยนะ ถึงแม้ว่าจะจับมาได้แล้วนะครับ ก็ธรรมดาเลยเนาะ เรายังเลเวลน้อยอยู่นะครับ มงกุฎก็เลยจำเป็นนะครับ พี่ก็คิดว่าหลังจากที่เราจับมาแล้วอ่ะมงกุฎไม่ต้องใช้แล้วก็ได้นะครับ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะ แม้กระทั่งตอนใช้งานนะครับ เราก็ยังต้องใช้มงกุฎอยู่ดี เอาสร้อยทองมา โอเคมาพอรูปหล่อ เอ้ยไม่ใช่พอรูปหล่อแม่คนสวยแม่คนสวย <laughs> ดูหน้าตาตลกดีนะไอ้หน้ากากอันนี้นะครับ มันเหมือนตลกนะ แต่ดูอีกทีนึงนะครับ พี่ว่ามันเหมือนฆาตกรโรคจิตว่ะ มันยิ้มแบบสะแยะยิ้มแบบน่ากลัวนะ อ่ะไปอย่านอกเรื่อง ใส่ สร้อยทองนะครับ ส่วนอานนะครับผมเดี๋ยวพี่จะไปซื้อในโต๊ะนี้เลยนะฮะ ซื้อในโต๊ะเครื่องหนังนะครับ เพราะพี่ต้องการ armor ที่มันสูงๆหน่อยนะ มัน lag ไหมเนี่ยเหมือนมัน lag นะเนี่ย มัน lag ใช่ไหมเนี่ย อ่ะ เปิดโต๊ะครับผม แต่ว่าอานของเขานะครับ สามารถ craft ได้ที่เลเวล 40 กว่าน้องพี่จำไม่ได้นะครับ เดี๋ยวพี่ขึ้นรูปให้เหมือนเดิมนะ แต่วันนี้นะครับพี่ขอซื้อจากในนี้ละกัน เพราะว่าต้องการ armor ที่มันสูงหน่อยนะครับ 164 นี่สูงยังวะน้อง สำหรับอานม่วงก็น่าจะสูงแล้วนะ เดี๋ยวลองหยิบขึ้นมาใหม่อีกทีละกัน น้องนะครับ มาบอกว่าถ้าอยากได้ armor ที่สูงขึ้นนะครับ ก็ให้เรา ทำการวางใหม่อีกรอบนะครับ เก็บขึ้นมาแล้วก็วางใหม่นะ เพื่อจะได้ armor ที่มันเปลี่ยนไปนะครับ อาจจะสูงขึ้นหรือน้อยลงก็แล้วแต่ละ ลองดูอีกทีนึงว่า armor เปลี่ยนไปเท่าไหร่นะครับ น้อยลงแน่เลยพี่ว่า เยอะขึ้นนะครับผม 185 เอาละเอาละ อันนี้นะครับผมเป็นเทคนิคดีๆที่น้องบอกต่อกันมานะครับ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะ ยังไงก็ใครยังไม่ทราบนะครับ ก็เอาไปทำกันได้แล้วกัน ใส่อานไปเลย โชว์นะครับผมทำให้ armor นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ 1,500 เลยนะ ถือว่าเยอะมากเลยนะครับผม เต็มพิกัดในระดับที่ ARK มันมีให้กับสัตว์นะฮะ armor จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองไปหาไฟตัวโหดแล้วกัน จะลองพยายามบินหาไออัลฟาเล็กนะฮะ กีก้าพี่ว่าไม่น่าจะไหวว่ะ กลัวจังเลยว่ะ แต่ลองดูนะครับ ถ้าอัลฟาเล็กไม่เจอนะฮะ ก็คงไปตบกีก้าแหละ หรือไม่ก็เป็นทีเล็ก <laughs> ลองดูอีกทีหนึ่งโอเค เดี๋ยวขอเตรียมตัวแป๊บนึงครับผม แล้วกลับมาเจอกัน วู้ฮู้ เอาละครับน้องตัวนี้นะครับผมเป็นกีก้าเลเวล 45 นะฮะ อ่ะ นี่เลเวล 45 นะครับ เลือด 80,200 นะ เดี๋ยวรอลุงขี้เมากันนิดนึงนะครับผม เอ้ย ป้าขี้เมาดิ ป้าขี้เมาเนาะ โอเค พี่ request เขาแล้วล่ะ เดี๋ยวคงมานะครับ พี่ว่ามันต้องยากมากๆแน่เลยอ่ะ ว่ะ เสียวว่ะเสียวว่ะ เพราะว่าเขานะครับไม่ได้ตบแรงอะไรเลยนะ แล้วก็ stat นะครับ จะเป็น stat เดิมๆนะครับ เนี่ย พี่ยังไม่ได้ไปฟาร์มเลเวลอะไรเลยสักอย่างเดียวนะครับ ได้มายังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปใส่กันแบบนั้นเลยนะ <laughs> โอเคครับผม ไม่รู้ว่าความมั่นใจนี้มาจากไหนนะครับ <laughs> ไปไหนแล้ววะ อยู่ไหนมา อยู่ไสละเอาเฮ้ยไปไหนแล้ววะ นู่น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  มาดิ มาดิ มา หินเยอะว่ะ เอาละครับจังหวะนี้ต้องฟีดยาก่อนครับเฮ้ยอะไรมาวะเนี่ย ใครมาเนี่ยมันใช่เรื่องไหมเนี่ยมันใช่ไหมสองตัวเนี่ย มันใช่ไหมมันใช่ไหมใช่ไหมใช่เวลาหรือเปล่าอยากมีบทเหรอครับอยากมีบทเหรอครับ มาคุณกีก้า คุณกับเราดีกว่าคุณอย่าไปแกล้งคนอื่นคุณ กีก้าคะ มาเจอกันหนูนี่ค่ะหนูขี้เมาฮะ ตบสิครับตบสิครับรออะไรฮะ เลือดเหลือ 78,000นะครับ อ่ะเหมือนจะเข้าไม่ถึงวะน้องเหมือนเขาจะแบบว่าต้องยืนตบนะครับเขาไม่สามารถแบบว่าเดินไปตบไปด้วยได้เหมือนคิงคองนะฮะเนี่ย นี่เราจะเป็นต้องเข้าไปถึงตัวนะครับ มันเขาจะตบแรงอยู่นะครับผมตบแรงแล้วกีก้าสตันนะฮะสตันแบบกระเด็นถอยหลังไปนะครับแต่ว่าเมื่อเขาถอยหลังไปมันทำให้เราตบเขาไม่ถึงไง เพราะว่าเราต้องพยายามเข้าใกล้ขาเขาที่สุดนะครับ นี่เข้าไปใต้นี้เลยเข้าไปใกล้เลยเปลี่ยนมุมมองเปลี่ยนมุมมองแล้วฟาดไปฟาดไปฟาดไปฮะ ฟาดไปใต้ท้องมันฮะนี่อย่างนี้ฮะ กระเด็นไปอีกแล้วเหรอกระเด็นไปอีกแล้วเหรอ โหกระเด็นไปนู่นเลยเหรอ มาคุณกีก้าคะเจอกันสิครับตบให้ฟันร่วงเลย มาตบเข้าไปครับ เราต้องคอยมองหมวกด้วยนะครับผมเดี๋ยวถ้าหมวกแตกมันจะเป็นดวงสื่อขึ้นนะครับแล้วก็คอยชำเลืองมองยาเขียวด้วยนะฮะ ยาเขียวหมดก็แย่เหมือนกันนะครับ ติดหินอย่างนั้นแหละติดหินติดหิน ติดหินไปดิติดหินไปเหมือนเสือจะมามีบทอีกแล้วนะฮะ <laughs> เสือโดนกีก้ากัดตายไปเลยครับผม เฮ้ยมันติดหินว่ะเข้าไม่ถึงขามันมาน้อง ตบเข้าไปสิครับ เลือดเหลือเท่าไหร่แล้วเนี่ยเลือดเหลือเท่าไหร่แล้วหนูเดินอย่าเดินดิหนูวิ่งดิวะ หนูวิ่งครับเหลือ 63,000นะฮะ ตบสิครับตบสิฮะ ตบด้วยแถมได้เบอร์รี่ด้วยนะครับมันร่วงข้างล่างนะน้อง เอามาเฮ้ยนี่ไม่ถึงว่าไม่โดนว่ะไม่โดนว่ะ จะลงไปดีไหมเนี่ย เอาสิครับเรามาสู้ครับผม เราจะสู้ทั้งที่รู้ว่าชนะทำไมฮะต้องแบบนี้ครับผม ต้องแบบสูสีแบบนี้ครับผมชนะไม่ชนะไม่รู้ฮะเอาความบ้าเข้าแลกฮะเฮ้ยหมวกแตกหมวกแตกครับผมหมวกจัดหมวกแตกครับเปลี่ยนหมวกอย่างไวฮะ เปลี่ยนหมวกอย่างไวครับผมยายังอยู่นะครับ มา น่าจะไหวนะครับเลือดเรายังลดไม่เท่าไหร่เองนะฮะ นี่แหละครับผมเมื่อมียาเขียวมันก็ง่ายขึ้นเลยนะครับผมกีก้านี่คือไม่ใช่เรื่องยากเลยนะ แต่มึงจะกระเด็นไปไหนวะเนี่ยไปตรงโล่งนี่ป่ะไป ตามมาตรงโล่งเลยมา มาตรงโล่งเลยมา กระเด็นอยู่นั่นเนี่ย เอาละครับให้มันตามมาให้มันตามมามันตามมาแล้ว มาเลยมาเลยเฮ้ยยาหมดว่ะยาเขียวใกล้หมดแล้วว่ะตบตบฮะ นี่แหละครับผมเห็นชัดดีนะฮะไม่ต้องมีหินขวางนะครับยาหมดมาน้องกินยาก่อน ฉีดยาไปลูกโอเคมาต่อครับผมมา เหลือ55,000นะครับมาสิมาเด้มาเด้ ดีมากต้นไม้กูอยากขวางต้นไม้หายไปให้หมดตบขึ้นไปขึ้นเนินหินไปเลยตบขึ้นเนินหินไปเลย เป็นมุมมองครับผมตบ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 ขามันฮะ โดนบ้างไหมลูกโดนโดนโดนอยู่น้องโดนอยู่50,000นะครับ ตบขามันตบขามันตบไปเล็บหลุดไปเลยครับผม เหลือ40,000นะครับอุ้ยได้อยู่ว่ะ ได้อยู่ว่ะเลือดเราลดไปนิดเดียวเองอะน้อง ไม่ถนัดว่ะมา <laughs> เต่ามีบทอีกแล้วเต่ามาทำไมวะ ตบให้กระเด็นลงน้ำไปเลยน้อง ไปตบไปดิตบไปดิแหมสู้ด้วยเบอร์รี่ด้วยนะครับเนี่ยเบอร์รี่เข้ามาเต็มตัวนะมาตรงลงเลยมา มาตรงลงเลยมาลูกมา มาลูกก้ามาจะมาสู้ยาขี้เมาได้ไงเนี่ย ตัวผู้หญิงนะครับไม่ใช่ลุงขี้เมาต้องเป็นยาขี้เมานะ อ่ะกระเด็นไปอีกแล้วอ่ะกระเด็นติดหินอีกแล้วว่ะ ติดหินก็ดีมาติดหินก็ดีเหมือนกัน ไม่ต้องข้ามไปฝั่งไหนนะหนูขึ้นไปดิหนู หนูขึ้นไม่ได้วะ ออกมาลงลูกถ้างั้น มันปีนป่ายหินไม่ได้เลยนะครับเนี่ย ตบ ตบตบไปครับ น่าจะได้อยู่น้องเหลือ40,000นะครับ ใช้เวลาพอสมควร <laughs> ใช้เวลาพอสมควรครับผมตบขามันตบอุ้ยหมวกแตกหมวกแตกต่อหน้าต่อตาฮะเปลี่ยนหมวกกับลูก หมวกแตกไปอีกแล้ววะน้อง เฮ้ยยังไงวะเนี่ยยังไงวะเนี่ย จะไหวไหมวะเนี่ยเหลือ37,000นะครับหมวกใบสุดท้ายด้วยนะครับ ตบไปตบไปตบไป มันกระเด็นไปอีกแล้ววะ อ้อมไปทางนู้นดีป่ะ อ้อมอ้อมครับอ้อมอ้อมไปทางนู้นครับ มันเอาหินบางขามันอะมันขี้โกงอะ แบบนี้เราก็แย่ดิวะ เอามันไม่กัดนกวะเฮ้ย มันไม่กัดนกวะเฮ้ย อย่างจริงอย่าเอาหินบางขาดิวะมันตบไม่โดนน่ะ อย่าขี้โกงกันดิยืนกันโล่งๆดิแลกกันโล่งๆดิเออตบไปฮะ ตบมันในลูกอย่าไปฟาร์มเบอร์รี่อยู่นั่นแหละเบอร์รี่เข้ารัวๆเลยอะ เออตบให้ลงน้ำไปเลยลูกตบลงทะเลไปเลยฮะ เอาเธอนั้นไปลอยทะเล ยากำลังจะหมดขวดที่2นะครับเหลือไม่เยอะนะฮะ หนูไม่เดินหน้าไปด้วยอะลูก ตบมันใช่ตบมันด้วยเดินหน้าด้วยนะฮะเดินหน้าด้วยตบมันด้วยนะฮะ พี่จะไหวปะวะเหลือ20,000นะครับเหลือ29,000นะครับพี่ไม่แน่ใจว่าบวกเหลือความทนทานเท่าไหร่นะฮะเนี่ย มาบนบกสามลงมาไม่ค่อยเห็นหรือเปล่า ไปขึ้นบกขึ้นบกขึ้นบกไปแมงกะพรุนมาแล้วเดี๋ยวแมงกะพรุนช็อตเอานะครับ20,000กว่านะครับ ตบ ตบตบ เข้าไม่ถึงมันมาลูก เข้าไม่ถึงมันนี่ครับต้องให้ขึ้นออร่าเหลืองๆนะครับถ้าขึ้นออร่าเหลืองๆคือโดนนะฮะ มันจะมีเลือดกระเซ็นออกมานะครับผม ไป มานี่มามานี่มาตบ ตบเหลือ26,000นะฮะ เฮ้ยเดี๋ยวจะไม่ไหวว่ะ หมวกต้องใกล้แตกแล้วแน่เลยเนี่ยนานแล้วเนี่ย เฮ้ยเหมือนยาจะหมดด้วยนะครับ ใช่ไหมยาหมดใช่ไหมเนี่ย ฉีดยาด้วยครับผม โอ้ยว่ามันลงน้ำว่ะน้อง คือแบบว่ามันพอมันสตันถอยหลังไปนะครับทำให้เราตบมันไม่ถึงนะฮะ เนี่ย ถ้าเกิดอยู่ไกลๆนะครับเลือดไม่กระเซ็นไงเห็นไหมเนี่ยไม่โดนนะครับเนี่ย โอ้ยหมวกแตกอีกแล้วน้องเหลือ20,000ไหวปะวะ อุ้ย armor ลดลงเยอะเลยนะครับผม armor เฉพาะหมวกก็ 1,300 แล้วนะครับตอนนี้ armor เหลือ200กว่าแล้วนะฮะ ไม่ไหวแล้วว่ะ อุ้ยไหวพอ 18,000ลูก ลูกขอร้องลูกชนะนะลูกนะ อย่าแพ้นะลูกนะ ไปลูกไปสู้มันเต็มที่ฮะได้แค่ไหนแค่นั้นนะครับ พี่ว่าเส้นยาแดงผ่า8ว่ะ เอาละฮะ 16,000ไม่น่าจะไหวว่ะ เพราะว่าตอนนี้ไม่มีหมวกแล้วนะครับถ้ามีหมวกนี่มันจะชิวๆอยู่นะฮะ ตอนแรกเหมือนจะง่ายๆนะเนี่ย แล้วตบไม่ค่อยจะโดนมาเลยว่ะลูกจ๋า จะตายเอานะเนี่ย กีก้ามึงก็จะถอยหนีนักดีวะ มึงก็จะต้องตายไม่ใช่เหรอตามบทนะ ว่ะ มันลงน้ำมาน้อง มานี่มาอย่าลงน้ำเลยขอร้องนะ ขอร้องอย่าลงน้ำอย่าลงน้ำอย่างนี้เนี่ยอยู่บนฝั่งแบบนี้นะ อ่ะไปพยายามครับผมความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามอยู่ที่นั่นครับ เหลือ 10,000นะฮะ ตบไปลูกตบไป อย่าอายท่านผู้ชมนะลูกนะลูกเจ๊จ๋าไม่เคยแพ้ใครนะครับ ไม่แพ้ใครนะฮะเหลือ 7,000ครับผม มา ใครจะไปก่อนกันนะครับผมหน้าจอแดงแผดแล้วฮะ เหลือ 6,000ฮะ ถอยหลังไปอีกแล้วถอยหลังไปอีกแล้วลูกเดินหน้าลูกไปตบขามันตบขามัน เหลือเท่าไหร่วะ ติดหินวะเหลือ 3,000นะฮะ 2,900นะครับเหลือ 2,000ไปแล้ววะลูกไปแล้ววะ เฮ้ยจะไม่รอดเอาไว้เราแล้ว วางหินไปเลยลูกวางหินไป วางหินไป วางหินไปอยากไปไกลแล้วเหรอพาไปตายขั้นสุดยอดวางหินไป วางหินไปวางหินไป ว้าว สุดยอดว่ะโอ้โห ชนะจนได้นะฮะ โหดจัดๆเลยครับผมมาเหมือนเดิมนะครับผมมาตรวจร่างกายกันหน่อยละกัน เสียหมวกไป3ใบนะครับหมวกเหล็ก3ใบเต็มๆนะครับแล้วก็ได้มาที่2เลเวลนะครับผมบังเอิญว่าไม่มี คูณแล้วนะ อ่ะอัพเป็น damage ไปนะครับอัพ damage 1ครั้งนะครับได้ที่ 26.5 หรือเปล่า2เวลนะครับได้มาที่58นะครับแล้วก็เลือดนะครับเหลืออยู่ที่ 1,900 นะฮะ ก็ถือว่าเกือบตายเหมือนกันนะ <laughs> โอเคครับผมโหดจัดๆเลยนะลูกนะมาดูหน้าตาหน่อยดิมา ลูกสาวนะครับนั่งลงลูกนั่งลงพักเหนื่อยก่อนเนาะ โอเค น่ารักตะมูตะมินะฮะ โอเคเป็นไงครับผม
I love you.
โหดจัดๆนะครับ <laughs> โอเคก็ตัดสินใจกันนะครับว่าอยากจับมาเล่นไหมนะฮะสำหรับ EP ก็โอเคนะถือว่าสนุกดีนะครับอ่ะแล้วพบกันใหม่ EP ถัดไปสำหรับวันนี้นะครับขอให้เป็นวันดีสวัสดีครับ